เรื่องราวของชายที่เพิ่งพ้นโทษได้ออกมาใช้ชีวิตข้างนอกกับครอบครัว ต้องมาเจอหน้าลูกสาวเป็นครั้งแรกทำให้เขาก็ต้องปรับตัวหลายอย่าง แถมยังมีเรื่องคดีเก่าๆที่ตามระรานไม่หยุดทำให้คนที่มีข้อครหาอย่างเขา ก็ไม่รู้ว่าจะกลายเป็นบัวพ้นน้ำได้เมื่อไหร่ในภาพยนตร์เรื่อง The River Rat สายน้ำแห่งทางเลือก แล้ววันนี้เราก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำอีกแล้ว YouTube Premium แถม YouTube Music ในราคา 39 บาทต่อเดือน และ Netflix Premium ในราคา 89 บาทต่อเดือน อีกทั้งยังมีแอปอื่นๆอีกมากมาย ในระบบซื้อสินค้าอัตโนมัติที่ App24Shop แค่เพียงสแกน QR Code หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย แรกเรื่องมาณหมู่บ้านเล็กๆ ที่อาศัยอยู่ติดกับแม่น้ำริเวอร์แรดจากนั้นเราจะได้เจอกับโจซี่สาวน้อยวัย 15 ที่เธอได้แล่นเรือออกมาเก็บปลาตามจุดที่ตัวเองนั้นดักเอาไว้เพื่อไปให้ย่าไว้ขาย และระหว่างทางหากว่าเธอนั้นเจอขวดไหลตามน้ำมา เธอก็จะเก็บมันเอาไว้ เพื่อไปให้เด็กชายที่มีชื่อว่าเว็กเซอร์ ที่เขาจะมารอโจซี่ที่บ้านของย่าทุกเช้า คอยหาเก็บขวดเอาไปไว้ขายเช่นกัน แม้ว่าหนูน้อยทั้งสองจะอายุห่างกัน แต่ก็ถือว่าเป็นเพื่อนสนิทกันที่สุด ซึ่งโจซี่ก็อาศัยอยู่กับย่าสองคน ส่วนเว็กเซอร์เขานั้นก็อาศัยอยู่กับป้าและพ่อที่ป่วย เลยต้องมาหาเก็บขวดเอาไปไว้ขายเพื่อจุนเจือครอบครัว หลังจากที่ออกไปหาปลา โจซี่ก็ต้องเตรียมตัวไปโรงเรียนต่อเลย ซึ่งเธอนั้นก็ชอบอาลัยอาวรณ์กับเรือลำนี้ เพราะว่าอยากจะซ่อมมันให้เสร็จ เผื่อว่าเรือลำนี้มันจะสร้างรายได้ให้ย่าอีกสักทาง แต่ว่าเรือมันก็โคตรจะเก่า แถมเครื่องยนต์นั้นก็ไม่มี ทำให้ทุกๆวันหลังเลิกเรียน โจซี่นั้นก็จะแวะมาที่ร้านขายของเก่า ของชายที่ชื่อว่าโพลี่ เพื่อจะมาต่อรองลดราคาเครื่องยนต์ นี่ขนาดว่าเธอนั้นมาต่อรองราคาทุกวัน แต่โพลี่เนี่ยก็ยังไม่ลดให้สักแดง มีแต่จะเพิ่มราคาด้วยซ้ำทำให้สาวน้อยก็ต้องเก็บเงินรอไปก่อน หลายวันต่อมานายอำเภอนั้นก็มาที่ร้านของย่า ซึ่งย่านั้นคิดว่านายอำเภอคงมาซื้อปลา แต่ที่ไหนได้รอบนี้นายอำเภอนั้นมาแจ้งข่าว บอกว่าหมอประจำเรือนจำที่มีชื่อว่าดรโคลได้ทำการติดต่อมาหานายอำเภอ บอกว่าบิลลี่ลูกชายของย่าเขากำลังจะได้ออกจากเรือนจำเร็วๆนี้ ได้ยินเช่นนั้นย่านั้นก็ช็อก เพราะบิลลี่ลูกชายของแกติดคุกไปตั้งเกือบ 17 ปี แกแทบจำอะไรเกี่ยวกับเขาไม่ได้ ไม่หนำซ้ำโจซี่เนี่ยไม่รู้จักพ่อของตัวเองด้วยซ้ำแล้วจากนี้ไปมันจะเป็นเช่นไรต่อ หลายวันต่อมาย่ากับโจซี่ก็มารอรับบิลลี่โดยท่าทีที่เป็นกังวล โดยที่โจซี่เธอก็แอบดูอยู่ห่างๆ ได้เห็นหน้าพ่อครั้งแรกในชีวิต เธอก็ไม่รู้จะทำตัวยังไง มีแต่ย่าที่เข้าไปสวมกอดต้อนรับลูกชายกลับบ้าน และเมื่อมาถึงที่บ้าน เวกเซอร์นั้นก็มารอโจซี่ และได้เห็นว่าเธอนั้นกลับมาพร้อมพ่อของเธอ ก่อนที่ไอ้หนูจะถามโจซี่ว่าจริงหรือเปล่าตามข่าวลือที่เขาว่ากัน ว่าบิลลี่คนนี้ไปฆ่าคนตายแล้วติดคุก โจซี่เองก็ไม่แน่ใจเช่นกัน แต่ที่รู้ๆมา เธอเองก็เคยได้ยินว่าเขานั้นติดคุกตั้งแต่วัยรุ่น พอได้ยินอย่างนั้นเวกเซอร์นั้นก็แอบกลัว เลยเอาแต่จ้องมองมาที่บิลลี่ ในคืนเดียวกันย่าก็หุงหาอาหารให้ลูกกับหลานกิน ซึ่งโจซี่ก็พยายามชวนเขาคุย เรียกพ่อของตัวเองว่าบิลลี่เพราะไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ถามว่าอาหารฝีมือของย่าน่ะอร่อยหรือเปล่าซึ่งพอเห็นว่าบิลลี่ไม่ตอบเธอนั้นก็เข้าเรื่องถามเรื่องชีวิตในคุกบอกว่าเธอน่ะเคยฟังรายการวิทยุที่ในคุกน่ะโคตรเถื่อนมีทั้งยาเสพติดมีทั้งนักเลงโน่นนี่แล้วไหนจะเรื่องชายรักชายบิลลี่ที่ได้ยินคำถามแรงขนาดนี้เขานั้นก็ชะงักรีบหันไปมองหน้านางหนูแต่ก็ไม่คิดจะตอบอะไรยิ่งพอไม่ได้คำตอบใดๆเธอนั้นก็ยิ่งพูดฉอดๆพูดเรื่องในคุกในตารางเดินเข้าไปนั่งใกล้ๆกะว่าจะให้เขาตอบหรือพูดคุยกับเธอแต่ว่าเขานั้นกลับเงียบราวกับอากาศเช้าวันต่อมาโจซี่นั้นก็พาบิลลี่ไปหาปลาด้วยกันและสอนโน่นสอนนี่เกี่ยวกับขั้นตอนต่างๆในการหาปลาจนบิลลี่ที่รู้อยู่แล้วเขานั้นก็แทรกขึ้นมาทันทีบอกว่าเขาก็โตมากับแม่น้ำและรู้เรื่องพวกนี้เป็นอย่างดีระหว่างเก็บกับดักปลาโจซี่นั้นก็เห็นรอยสักของบิลลี่เธอเลยถามว่ามันหมายความว่าอย่างไรแต่ว่าเขานั้นก็ไม่ตอบซึ่งพอเธอเดินไปสัมผัสมันใกล้ๆเขานั้นก็รีบผลักตัวเองออกพร้อมกับดุเธอเสียงดังว่าไม่ให้เธอมาแตะต้องตัวเขาโจซี่ที่ตกใจเธอนั้นก็รีบเดินหนีทันทีในคืนนั้นโจซี่นั้นก็นอนไม่หลับและได้ยินพ่อกับย่านั้นคุยกันโดยที่ย่าก็ชมโจซี่ให้กับพ่อฟังก่อนจะเล่าเรื่องของจอยแม่ของโจซี่ว่าครั้งหนึ่งจอยได้เคยติดต่อกลับมาเขียนเล่าในจดหมายว่าเธอได้แต่งงานใหม่และมีลูกด้วยกันแต่ปัจจุบันนี้เธอได้หย่ากับสามีเรียบร้อยและต้องการรับโจซี่ไปอยู่ด้วยกันก่อนที่ย่าจะถามความคิดเห็นจากบิลลี่บอกว่าครั้งหนึ่งแกเคยสูญเสียลูกชายไปและแกก็กลัวเหลือเกินที่จะสูญเสียโจซี่ไปอีกคนบิลลี่ที่ฟังเขาก็เอาแต่เงียบก่อนจะหาเรื่องขอตัวไปนอนซึ่งโจซี่ที่ได้ยินทั้งหมดเธอนั้นก็ยิ่งนอนไม่หลับและสวมกอดย่าไว้บอกว่าเธอไม่ต้องการจากย่าไปไหนทั้งนั้นทั้งหมดที่เธอต้องการก็คือย่าคนเดียวย่าเองที่ได้ยินเช่นนั้นแกก็กอดหลานสาวเอาไว้อย่างแน่นเช้าวันรุ่งขึ้นเว็กเซอร์ก็มาหาโจซี่โดยที่เธอกำลังพยายามซ่อมเรืออยู่ซึ่งไอ้หนูนั้นก็เล่าให้ฟังบอกว่าป้าได้พาพ่อไปหาหมอตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วจนป่านนี้ก็ยังไม่กลับมาทุกคนเอาแต่บอกว่าพ่อนั้นสบายดีแต่ว่าเขาน่ะรู้ดีว่าทุกคนนั้นโกหกมาที่บิลลี่ในตอนนี้เขาก็รื้อข้าวของเก่าๆออกมาดูและได้เห็นจดหมายของจอยแม่ของโจซี่ที่ส่งมาเขานั้นก็เปิดอ่านดูสักพักก่อนจะหยิบแผ่นเสียงอันเก่ามาเปิดฟังแต่จังหวะนั้นเขานั้นก็เหม่อลอยและได้ยินเสียงเพลงวนซ้ำไปซ้ำมาทำให้เขานั้นก็ประสาทกินเขวี้ยงข้าวเขวี้ยงของรอบบ้านแต่ว่าตอนนั้นของที่เขาเขวี้ยงไปมันก็โดนเข้ากับย่าเต็มๆซึ่งบิลลี่ก็ไม่ได้สำนึกอะไรยังมีหน้าไปโวยวายใส่แม่ถามว่าทำไมไม่เก็บข้าวของพวกนี้ทิ้งไปคนเป็นแม่ที่เห็นเช่นนั้นแกก็ก้มตัวลงไปเก็บข้าวของที่ลูกนั้นทำลายและบอกอย่างอนาจใจว่าข้าวของพวกนี้มันเป็นของของแกนอกจากบิลลี่จะไม่มีสิทธิ์ทำลายมันมันก็ไม่เห็นว่าจะมีเหตุผลข้อไหนที่แกจะต้องเก็บข้าวของของแกทิ้งไปก่อนจะพูดเตือนสติลูกชายบอกว่าสิ่งที่เขาทำแต่ละอย่างมีแต่สร้างความเจ็บปวดให้แกทั้งนั้นแล้วถ้านอกจากแม่คนนี้ก็ไม่เห็นว่าจะมีใครเอาเขาสักคนก่อนที่แกจะบอกรักลูกชายและบอกกับเขาว่ามันไม่มีอะไรที่จะสำคัญไปกว่าครอบครัวแล้วและถ้าเขาทำเพื่อครอบครัวไม่ได้ก็จงจากที่นี่ไป และหลังจากที่ย่าเดินเสียใจออกไปโจซี่นั้นก็เดินเข้ามาหาบิลลี่และพยายามชวนคุยเหมือนเดิมก่อนจะลองถามกับเขาว่าเขานั้นอยากไปช่วยเธอซ่อมเรือหรือเปล่าและบิลลี่ที่ว่างอยู่แล้วเขาก็พยักหน้ารับคำชวนของเธอเท่านั้นแหละเธอนั้นก็พาบิลลี่มาที่ร้านรับซื้อของเก่าโพลีที่จำบิลลี่ได้เขานั้นก็พูดจาทักทายก่อนจะแซวเรื่องที่บิลลี่กับเพื่อนๆไปปล้นเงินยายแก่เศรษฐีจนติดคุกติดตารางไปซึ่งเขานั้นก็อยากรู้ว่าเงินที่บิลลี่นั้นปล้นไปมันจำนวนเท่าไหร่กันแน่ได้ข่าวว่าหลายหมื่นดอลลาร์เลยนะแถมยังมีตำนานเล่าขานปากต่อปากว่าเงินที่บิลลี่กับเพื่อนๆนั้นปล้นไปมันได้ถูกซ่อนเอาไว้ที่ใดที่หนึ่งบิลลี่ที่ฟังโพลีพามเขานั้นก็ไม่ตอบโต้สักคำก่อนจะพาเปลี่ยนเรื่องพูดเรื่องราคาเครื่องยนต์ที่โพลีนั้นทำเป็นหัวหมอจะมาหลอกขายราคาแพงให้กับโจซี่ทั้งที่เครื่องนี้มันนั้นมีแต่สนิมเอาไปเนี่ยก็ต้องซ่อมโน่นซ่อมนี่อีกเพียบแต่อีตาโพลีนั้นก็เถียงขาดใจเอาแต่อวยตัวเองจนบิลลี่นั้นหมั่นไส้กะว่าจะเดินไปใส่สักหน่อยพร้อมกับประจานเสียงดังว่าของของเขามันนั้นมีแต่ขยะและพอเห็นว่าบิลลี่จะขับรถออกไปเขาก็เรียกให้มาเจรจากันใหม่จนในที่สุดโพลีก็ยอมลดราคาเครื่องยนต์ให้ทำให้ความฝันของโจซี่มันก็ดูเหมือนจะเริ่มเป็นจริงก่อนเธอจะลองถามเรื่องคดีปล้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่บิลลี่เขาก็ไม่พร้อมเล่าให้ลูกฟังเพราะมันไม่ใช่เรื่องสำหรับเด็กได้ยินอย่างนั้นโจซี่เลยลองถามเรื่องเกี่ยวกับเธออยากรู้ว่าบิลลี่กับแฟนเจอกันได้ยังไงแล้วไปรักกันตอนไหนทำไมเธอถึงเกิดมาได้แต่บิลลี่ที่ฟังเขานั้นก็ยังมองว่ามันไม่ใช่เรื่องสำหรับเด็กอยู่ดีทำให้โจซี่ก็รู้สึกน้อยใจหากว่ามันไม่ใช่เรื่องสำหรับเธอแล้วมันเป็นเรื่องสำหรับใครเพราะว่าเธอน่ะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอน่ะเกิดมาได้ยังไงและถ้าเธอเดาไม่ผิดบิลลี่กับแฟนคงไม่ได้ตั้งใจให้เธอนั้นเกิดมาและอันที่จริงเธอก็ไม่ได้อยากรู้เรื่องพวกนี้เลยสักนิดก็แค่ลองถามไปอย่างนั้นแหละเพราะตั้งแต่บิลลี่กลับมาก็ไม่เห็นว่าเขาจะอยากรู้เรื่องเธอเลยสักนิดพอเจอคำนี้เข้าไปบิลลี่เนี่ยก็ถามใหญ่เลยว่าเธอน่ะเรียนชั้นไหนที่ไหนอะไรยังไงออกเดทไปแล้วกี่ครั้งมีแฟนมาแล้วกี่คนโจซี่ที่เจอคำถามรัวขนาดนี้เธอน่ะก็หัวเราะชอบใจและตั้งแต่นั้นมาสองพ่อลูกก็ช่วยกันต่อเติมเรือ บางส่วนก็ต้องประกอบกันใหม่ทั้งหมดโจซี่ที่เป็นงานอยู่แล้วเธอน่ะก็ช่วยพ่อได้เยอะเลยจนเขาน่ะก็เอ่ยปากชมความเก่งของเธอวันไหนว่างๆยากับเว็กเซอร์นั้นก็มาช่วยพอเห็นว่าสองพ่อลูกน่ะเริ่มเข้ากันดีแกนั้นก็มีความสุขไปด้วยซึ่งเขาน่ะก็สอนเรื่องงานไม้และเทคนิคต่างๆให้กับโจซี่นายอำเภอเองก็แวะเวียนมาเยี่ยมและมาช่วยงานพวกเขาจนในที่สุดเรือของพวกเขานั้นก็เสร็จสมบูรณ์สามารถปล่อยลงแม่น้ำตั้งผงาดได้อย่างสวยงามก่อนที่ทั้งสองพ่อลูกจะออกไปลอง test เรือลำนี้ด้วยกันโจซี่ที่มีความสุขเธอนั้นก็อยากรู้ว่าเรือฝีมือของเราทั้งสองคนมันสามารถล่องไปถึงแม่น้ำเมมฟิสได้หรือเปล่าซึ่งบิลลี่นั้นก็เชื่อว่ามันไปถึงที่นั่นได้แต่ติดอยู่อย่างเดียวว่าเขานั้นไม่สามารถออกนอกพื้นที่ได้ซึ่งพอรู้อย่างนั้นพวกเขานั้นก็มาติดต่อนายอำเภอเพราะต้องการจะล่องเรือไปที่แม่น้ำเมมฟิสนายอำเภอเลยประสานไปที่ดร.โคลคนที่ดูแลคดีของบิลลี่ก่อนนายอำเภอจะแจ้งข่าวดีกับทุกคนว่าบิลลี่นั้นสามารถออกนอกพื้นที่ได้ได้ยินเช่นนั้นทุกคนก็ร้องเฮขนของเตรียมตัวออกเดินทางเที่ยวล่องแม่น้ำทันทีแต่ในตอนนั้นเว็กเซอร์ก็เดินน้ำตานองมาเลยและบอกอย่างเศร้าว่าพ่อเขาได้จากไปแล้วบิลลี่ที่เห็นเช่นนั้นเขาเลยดึงไอ้หนูมาสวมกอดปลอบใจ โจซี่ที่เห็นใจเว็กเซอร์เธอเลยเลื่อนทริปท่องเที่ยวของเธอออกไปก่อนกระทั่งในวันที่โจซี่กับย่านั้นออกไปงานศพอยู่ๆเนี่ยก็มีชายแปลกหน้าขับรถเข้ามาที่นี่บิลลี่ที่รู้ว่าเป็นใครเขาก็รีบหาที่หลบทันทีเพราะชายคนนี้คือด็อกเตอร์โคลคนที่ดูแลคดีของเขานั่นเองแถมในตอนนั้นบิลลี่ก็มองไปเห็นรถของย่ากับโจซี่ที่กำลังขับตรงเข้ามาเขาเลยเรียกด็อกเตอร์ขึ้นเรือให้ไปคุยกันที่อื่นแทนและย่ากับโจซี่ที่กลับมาก็เห็นจากไกลๆว่าบิลลี่นั้นแล่นเรือออกไปกับใครก็ไม่รู้ส่วนบิลลี่กับด็อกเตอร์ในตอนนี้ก็เหมือนจะคุยกันไม่ค่อยลงรอยเท่าไหร่จนในตอนนั้นจะเป็นภาพที่บิลลี่ทำการผลักด็อกเตอร์ตกน้ำซึ่งเขานั้นก็ร้องขอความช่วยเหลือตะเกียกตะกายบอกว่าเขาน่ะว่ายน้ำไม่เป็นแต่บิลลี่นั้นก็ไม่สนแล่นเรือกลับมาที่บ้านทันทีในคืนนั้นย่านั้นก็มองไปเห็นว่าเจ้าของรถได้ขับรถออกไปจากที่นี่แต่ที่ไหนได้คนในรถคือบิลลี่ที่ขับรถของด็อกเตอร์ไปทิ้งลงแม่น้ำเพื่ออำพรางคดีนี้หลายชั่วโมงต่อจากนั้นป้าของเว็กเซอร์ก็เปิดไฟฉายเดินตามหาหลานไปทั่วเพราะว่าเว็กเซอร์นั้นเสียใจเรื่องพ่อเลยไม่ยอมกลับบ้านนั่นเองส่วนเว็กเซอร์ที่วิ่งหนีป้าเขานั้นก็เจอกับด็อกเตอร์โคสภาพที่กำลังเดินขึ้นมาจากน้ำทำให้เขานั้นก็ตกใจคิดว่าผีหลอกเลยวิ่งแจ้นออกไปและไปเจอกับโพลี่เข้าอีกคนส่วนโพลี่นั้นก็เดินย้อนกลับมาดูว่าเว็กเซอร์นั้นเห็นอะไรถึงได้วิ่งหน้าตาตื่นขนาดนั้นซึ่งพอเดินไปถึงเขาก็ได้เจอกับด็อกเตอร์โคที่กำลังนอนไม่ได้สติเขาเลยค้นกระเป๋าดูบัตรประชาชนไอเราก็คิดว่าโพลี่นั้นจะช่วยแต่ที่ไหนได้เขาดันปล้นชิงทรัพย์ซะงั้นแต่จังหวะที่โพลี่กำลังถอดของมีค่าออกด็อกเตอร์นั้นก็ตื่นขึ้นมาและกำมือของเขาไว้อย่างแน่นก่อนจะขอร้องให้โพลี่นะช่วยเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะจ่ายเงินให้ก้อนโตโพลี่ที่เห็นแก่เงินอยู่แล้วเขานั้นก็รีบพยุงช่วยเหลือด็อกเตอร์ทันทีเช้าตรู่วันต่อมาสองพ่อลูกก็เตรียมออกเรือเที่ยวล่องแม่น้ำโดยมีย่านั้นเตรียมเสบียงให้อย่างดีซึ่งโจซี่นั้นก็มีความสุขมากไหนจะได้ไปล่องแม่น้ำแล้วไหนจะได้เจอแม่ของเธอต่างจากความรู้สึกของบิลลี่ในตอนนี้ที่ออกเดินทางด้วยความกังวลเพราะสิ่งที่เขานั้นเพิ่งก่อเมื่อคืนนี้ก่อนจะมองไปบริเวณที่เขานั้นผลักด็อกเตอร์ลงน้ำที่ตรงนั้นมันเป็นน้ำวนยังไงยังไงด็อกเตอร์ก็ไม่มีทางรอดแน่ๆแต่ที่ไหนได้ด็อกเตอร์นั้นยืนหัวโด่มองดูบิลลี่นั้นขับเรือแล่นออกไปก่อนจะไหว้วานให้โพลี่นั้นไปสืบดูว่าบิลลี่นั้นจะไปที่ไหนซึ่งโพลี่นั้นก็มาที่ร้านของย่าจนได้รู้ว่าบิลลี่กับลูกสาวกำลังมุ่งหน้าไปที่เมมฟิสซึ่งพอย่าเผลอไอหมอนี่นั้นก็แอบฉกโน่นฉกนี่ก่อนจะเนียนขโมยสร้อยคอของบิลลี่และรีบย่องเบาไปจากที่นี่ทันทีตัดมาที่บิลลี่กับลูกสาวระหว่างที่ทั้งสองนั้นกำลังชิวๆอยู่ๆเว็กเซอร์ก็คลานออกมาจากที่เก็บของทำให้ทั้งคู่ที่เห็นนั้นก็ตกใจและพากันดุด่าเว็กเซอร์ที่เขานั้นแอบขึ้นเรือมาแต่เว็กเซอร์นั้นก็รีบสารภาพบอกว่าเมื่อคืนนี้เขาได้เห็นใครก็ไม่รู้เดินขึ้นมาจากน้ำเขาที่กลัวมากก็เลยวิ่งมาแอบที่เรือก่อนจะเผลอหลับไปได้ยินเช่นนั้นบิลลี่นี่ก็ตกใจรีบถามหาความจริงว่าชายที่เว็กเซอร์เห็นเมื่อคืนนี้เขาน่ะมีลักษณะยังไง พอเว็กเซอร์บอกออกไปเท่านั้นแหละบิลลี่ก็รู้ทันทีว่าชายคนนั้นต้องใช่ด็อกเตอร์แน่ๆทำให้เขาก็ยิ่งเป็นกังวลจนจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวส่วนโจซี่นั้นก็ขอให้เขาย้อนกลับไปส่งเว็กเซอร์ที่ริเวอร์แลดแต่บิลลี่นั้นก็ say no ทันทีบอกว่าเราจะไม่ย้อนกลับไปเราจะมุ่งหน้าไปที่เมืองเมมฟิสแล้วหากว่าถึงที่นั่นเมื่อไหร่ก็ค่อยให้ญาติของเว็กเซอร์นั้นมารับหลังออกเดินทางมาได้สักพักพวกเขานั้นก็แวะพักเรือเล่นน้ำเล่นท่ากันตรงนี้ก่อนจะมีเรือขนส่งแล่นผ่านมาทำให้คนเป็นพ่อนั้นก็เริ่มห่วงลูกสาวเรียกลูกขึ้นมาจากน้ำทันที ตัดกลับมาที่โพลีด้วยความขี้เสือกเขานั้นก็ถามด็อกเตอร์ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมันเกี่ยวข้องอะไรกับบิลลี่หรือเปล่าเพราะเขาเห็นบัตรในกระเป๋าที่ระบุว่าด็อกเตอร์เป็นเจ้าหน้าที่ของเรือนจำและมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ระหว่างด็อกเตอร์กับบิลลี่หรือว่าเรื่องเงินที่ปล้นมามันยังคงซ่อนไว้อยู่จริงซึ่งด็อกเตอร์เขาก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เรื่องเงินอะไรไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยเท่านั้นแหละโพลี่นี่ก็หัวหมอพูดแบบโยนหินถามทางบอกว่าข่าวลือว่าเงินนั้นถูกไฟไหม้แต่ว่าเขาน่ะรู้ความจริงว่าเงินได้ถูกซ่อนไว้ที่ไหนซึ่งคำพูดพวกนี้ก็ทำให้ด็อกเตอร์นั้นหลงเชื่อคิดว่าบิลลี่คงเล่าให้โพลี่ฟังหมดแล้วแต่ที่ไหนได้ไอ้หมอนี่นะแค่ลอง test แต่ด็อกเตอร์นั่นแหละที่ปล่อยโป๊ออกมาเองและโพลี่ก็ใช้จังหวะนี้ตะลอมถามที่ซ่อนเงินกับด็อกเตอร์ก่อนจะแอบย่องเบามาด้านหลังของเขาพร้อมกับเหล็กแหลมในมือแต่ด็อกเตอร์ที่รู้ทันก็รีบหันควับอย่างไวและกลายเป็นคนที่กระโจนเข้าใส่โพลี่ซะเองและพวกเขาก็ยื้อแย่งอาวุธกันอยู่นานทำให้วินาทีนั้นด็อกเตอร์นั้นก็ได้เปรียบจัดการกดเขาลงไปในพุ่มไม้และบีบคอเขาจนแน่นิ่งไปซึ่งด็อกเตอร์คนนี้เขานั้นก็ไม่ธรรมดาฉลาดเกินเห็นสร้อยของบิลลี่ที่โพลี่ได้ขโมยมาเลยจัดการเอาออกมาจัดฉากราวกับว่าบิลลี่เป็นคนสังหารโพลี่นั่นเองมาที่แก๊งเดินเรืออีกไม่กี่ไมล์ข้างหน้าพวกเขาก็จะถึงเมืองเมมฟิสและบิลลี่ที่คิดอะไรไปเรื่อยไปเปื่อยเขานั้นก็ยอมเล่าให้โจซี่ฟังเกี่ยวกับเรื่องเมื่อ16 ปีก่อนหน้านี้ในวันที่เขากับจอยและเพื่อนที่ชื่อว่าไวหลังจากที่ดื่มสังสรรค์กันและคึกคะนองตามประสาวัยรุ่นพวกเขาทั้งสามก็ได้ออกเรือไปที่บ้านหลังหนึ่งที่เป็นบ้านของยายแก่เศรษฐีคนที่ใครๆก็ต่างเล่าขานกันว่ายายคนนี้น่ะโคตรรวยเป็นคนแก่เชื่องช้าที่หมกตัวอยู่กับสมบัติของตัวเองทำให้เขาทั้งสามคนเลยลองบุกเข้าไปที่นั่นซึ่งมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆเพราะที่บ้านของยายแก่นั้นอย่างรกราวกับว่าไม่มีใครนั้นอยู่มาเป็น10 ปีมีแต่น้องเหมียวที่เดินป้วนเปี้ยนไปมาพอเห็นอย่างนั้นพวกเขาเลยขึ้นไปชั้นบนแต่จอยที่ไม่เอาด้วยเลยขอยืนรอบิลลี่อยู่ข้างล่างส่วนบิลลี่กับไว้ก็เดินขึ้นไปห้องนอนของยายแก่และได้เห็นว่ายายแก่นอนแน่นิ่งคุมโปงพวกเขาเลยช่วยกันรื้อหาสมบัติอยากจะรู้ว่าจริงสมคำร่ำลือหรือเปล่าเท่านั้นแหละพวกเขาก็เจอเงินเป็นตั้งที่ลองรวมๆดูแล้วก็น่าจะหลักแสนแต่จังหวะที่จะโกยเงินเผ่นแลบยายแก่นั้นก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับยิงปืนขู่ไปหนึ่งนัดซึ่งแทนที่พวกเขาจะวิ่งหนีไอ้หนุ่มไว้ยังไปคว้าปืนยิงสวนยายซะงั้นจนยายแกนั้นก็มองเท่งเขาเลยสั่งให้บิลลี่รีบคว้าเงินออกไปจากที่นี่ส่วนจอยที่รออยู่ข้างล่างพอได้ยินเสียงปืนบวกกับเลือดที่เสื้อของบิลลี่เธอนั้นก็กรี๊ดจนช็อกไป ไว้ที่เห็นอย่างนั้นก็เรียกให้บิลลี่นั้นไปจากที่นี่แต่ว่าเขานั้นก็ลังเลเพราะใจนึงก็อยากอยู่ปกป้องจอยแต่อีกใจก็ต้องหนีเอาตัวรอดซึ่งสุดท้ายเขาก็เลือกที่จะหนีไปกับเพื่อนและทิ้งแฟนเอาไว้เพียงลำพังก่อนจะเล่าต่อให้โจซี่ฟังว่าหลังจากนั้นพวกเขาได้พายเรือขึ้นฝั่งและหาขโมยรถเพื่อหนีตำรวจไปวันๆส่วนจอยก็ถูกครอบครัวบังคับให้โยนความผิดมาที่เขาโจซี่ที่ฟังเธอนั้นก็ของขึ้นเพราะว่าไว้ที่เป็นคนฆ่ายายแก่ไม่ใช่บิลลี่สักหน่อยและบิลลี่ก็ไม่ควรจะโดนข้อหาร้ายแรงขนาดนี้ได้ยินเช่นนั้นบิลลี่นั้นก็นิ่งไปเพราะเขาเองก็มีส่วนผิดที่ทิ้งจอยไว้เพียงลำพัง ต่อมาพวกเขาก็เดินทางมาถึงเมืองเมมฟิสเด็กๆที่ได้เห็นตึกราบ้านช่องใหญ่โตพวกเขาก็พากันตื่นเต้นโจซี่ได้สั่งให้เว็กเซอร์ติดต่อหาญาติให้มารับเขาที่นี่ส่วนบิลลี่เขานั้นก็ตัดสินใจจะพาโจซี่ไปเจอแม่ของเธอซึ่งพอเดินมาตามที่อยู่พวกเขาก็ได้เจอกับสาวน้อยที่ไว้ไล่เลี่ยกับโจซี่เปิดประตูออกมาต้อนรับซึ่งเธอคนนี้ก็คือลูกของจอยอีกคนและพอจอยได้เจอหน้าบิลลี่เธอนั้นก็ตกใจช็อกแต่พอหันไปเจอหน้าของโจซี่เธอน่ะก็รู้ทันทีว่านี่นั้นคือลูกสาวของเธอก่อนบิลลี่จะขอคุยกับจอยเป็นการส่วนตัวทำให้โจซี่ที่อยากรู้เธอนั้นก็แอบฟังโดยที่บิลลี่เขาก็เปิดใจคุยกับเธอถามว่าทำไมเธอถึงทิ้งลูกมาที่นี่ซึ่งจอยนั้นก็ร้องไห้บอกว่าตอนนั้นเธอเนี่ยเพิ่งอายุ16แถมแฟนนั้นก็ติดคุกเธอเลยไม่มีทางเลือกเลยต้องวิ่งหนีออกมาอย่างนั้นแต่บิลลี่เขานั้นก็อยากเริ่มต้นใหม่บอกว่าเขาน่ะรู้ที่ซ่อนของเงินและจะเอาเงินนั้นมาเริ่มสร้างครอบครัวด้วยกันอีกครั้งแต่ว่าจอยนั้นก็ไม่เอาด้วยก็เพราะว่าไอ้เงินก้อนนี้นี่แหละที่มันทำลายชีวิตของพวกเราแต่ว่าตอนนั้นโจซี่ก็เปิดประตูเข้ามาเรียกให้บิลลี่นั้นไปจากที่นี่แต่ว่าจอยที่อยากคุยกับลูกเธอนั้นก็รั้งโจซี่เอาไว้โจซี่ที่ไม่ต้องการอยู่ที่นี่เธอนั้นก็บอกกับคนเป็นแม่ว่าแม่นั้นคิดถูกแล้วที่ทิ้งเธอไว้เพราะถ้าเป็นเธอเธอก็จะทำอย่างนั้นเช่นกันก่อนที่เธอกับบิลลี่จะตัดสินใจเดินออกมาจากที่นั่นและเขาก็เล่าความจริงทุกอย่างให้ลูกฟังเรื่องที่เขาทำข้อตกลงกับดร.โคเลยถูกปล่อยตัวให้ออกมาหาเงินก้อนนั้นแต่เขาที่ไม่อยากทำอย่างนั้นเลยพลั้งมือจัดการดร.โคซึ่งแน่นอนที่เว็กเซอร์นั้นเห็นว่าดร.โคยังมีชีวิตอยู่มันต้องย้อนกลับมาเล่นงานเขาแน่ๆเขาเลยจะส่งโจซี่กับเว็กเซอร์ขึ้นรถบัสกลับบ้านส่วนเขาก็จะแล่นเรือออกไปลำพังพวกเธอจะได้ไม่ต้องมาเสี่ยงอันตรายกับเขาแต่ยังพูดไม่ทันขาดคำไอ้ด็อกเตอร์นั้นก็เดินทางมาที่นี่พร้อมกับควักอาวุธมาขู่สั่งให้บิลลี่ทำตามข้อตกลงได้เงินมาเมื่อไหร่เราก็แยกกันแล้วครอบครัวของเขาก็จะปลอดภัยตัดกลับมาที่หมู่บ้านแม่น้ำริเวอร์แลดนายอำเภอก็ได้พบศพของโพลี่ก่อนจะเห็นว่าที่มือของเขากำสร้อยของบิลลี่เอาไว้เลยพากันสันนิษฐานว่าคนที่สังหารโพลี่นั่นคือบิลลี่แต่ว่ายานั้นก็ค้านขาดใจเพราะว่าบิลลี่ออกเรือไปเป็นวันแต่ก่อนหน้านั้นโพลี่ยังมาที่ร้านแกอยู่เลยแถมอีกอย่างบิลลี่ก็ไม่ได้พกสร้อยเส้นนี้ไม่มีทางที่เขาจะเป็นคนทำส่วนบิลลี่ในตอนนี้เขานั้นก็ถูกด็อกเตอร์บังคับให้พาไปยังที่ซ่อนเงินทำให้พวกเขานั้นก็เดินเรือแบบไม่เต็มใจ มีแต่ด็อกเตอร์ที่ร้องเพลงเย้ยวๆอยู่คนเดียวและจังหวะนั้นเรือก็เกิดอาการกระตุกทำให้ด็อกเตอร์นั้นก็ร่วงจ๋อมไปเว็กเซอร์เลยบอกให้โจซี่นั้นจอดเรือไม่งั้นด็อกเตอร์ได้ตายแน่ๆแต่ว่าเธอนั้นเลือกที่จะไม่จอดแถมเร่งเครื่องออกไปทันทีคนเป็นพ่อที่เห็นอย่างนั้นก็รีบดับเครื่องยนต์และต่อว่าลูกว่าเราไม่ควรฆ่าชีวิตใครทั้งนั้นก่อนที่เขาจะโดดลงน้ำไปช่วยด็อกเตอร์พอรอดชีวิตมาได้ไอ้ด็อกเตอร์นั้นก็โหดกว่าเดิมเล่นถืออาวุธขู่พวกเขาตลอดทางซึ่งพอตกค่ำพวกเขานั้นก็ไปแวะที่เมืองเมืองหนึ่งที่สองฝั่งริมแม่น้ำเต็มไปด้วยแสงสีเสียงมากมายแต่ว่าตอนนั้นด็อกเตอร์ก็เริ่มมีอาการคันแปลกๆแถมคอแห้งเหือดป่านทะเลทรายเลยใช้ให้บิลลี่ไปซื้อยาซื้อน้ำมาให้เขากินแถมไม่วายแกว่งปากพูดเรื่องเดิมๆที่บิลลี่นั้นฆ่ายายแก่แต่โจซี่นั้นก็เถียงขาดใจบอกว่าคนที่ฆ่ายายแก่นั้นคือไวท์ไม่ใช่บิลลี่สักหน่อยแต่ไอ้ด็อกเตอร์นั้นก็ขำที่บิลลี่นั้นเชื่อคนง่ายพอหลอกนิดหลอกหน่อยนั้นก็หลงเชื่อพอบิลลี่ได้ยินด็อกเตอร์พูดขนาดนี้เธอนั้นก็เริ่มเขวก่อนจะเดินงอนพ่อออกไปบิลลี่ที่เห็นอย่างนั้นเขาก็รีบวิ่งตามไปคุยและบอกว่าเขาไม่ได้โกหกสิ่งที่เขาพูดมันคือความจริงทั้งหมดโจซี่ที่ฟังก็น้ำตาคลอบอกว่าเธอน่ะเชื่อเขาและขอให้เขาน่ะสัญญากับเธอขอให้เธอน่ะอยู่ด้วยกับเขาทุกที่ก่อนที่เธอจะสวมกอดเขาไว้แต่ในตอนนั้นอยู่ๆก็มีไอ้หนุ่มคนหนึ่งมาขอโจซี่เต้นรำแต่เธอที่ร้องไห้อยู่นั้นก็รีบปฏิเสธและไล่เขาไปทันทีบิลลี่เลยบอกให้เธอน่ะไปเต้นรำกับเขาอย่างน้อยๆก็หาเรื่องสนุกเข้าตัวแต่โจซี่นั้นก็ไม่เอาบอกว่าเธอเต้นรำไม่เป็นได้ยินอย่างนั้นบิลลี่นั่นก็ขำเลยบอกว่าไม่มีหญิงสาวคนไหนที่เต้นรำไม่เป็นก่อนที่เขาจะสอนลูกสาวเต้นรำเป็นครั้งแรกส่วนด็อกเตอร์กับเว็กเซอร์ที่รออยู่ที่เรือทั้งสองที่มองดูพ่อลูกคืนดีกันก็รู้สึกหิวของหวานขึ้นมาเขาเลยชวนเว็กเซอร์ไปหาของอร่อยกินจากนั้นพวกเขาก็มาแวะค้างแรมกันข้างริมแม่น้ำก่อไฟทำเพิงนอนกันชั่วคราวแต่ว่าตอนนั้นด็อกเตอร์นั้นก็เริ่มมีผื่นแดงขึ้นเต็มหน้าและบริเวณที่มือของเขาบิลลี่ได้เห็นนั้นก็รีบถามไถ่แต่ด็อกเตอร์กลับคิดว่าเขาคงแพ้ยุงแถวนี้ซึ่งมันนั้นก็โคตรจะคันจนเขานั้นก็เริ่มหงุดหงิดและขู่บิลลี่นะห้ามตุกติกรีบบอกมาให้หมดว่าที่ซ่อนเงินอยู่ที่ไหนแต่บิลลี่เนี่ยก็ไม่ยอมบอกจะพาเขาไปที่นั่นด้วยตัวเองทำเอาด็อกเตอร์ก็เริ่มหัวเสียกลัวบิลลี่จะเล่นแง่เลยบอกออกไปว่าก่อนหน้าที่เขาจะมาที่นี่เขาหน่อยได้ฆ่าโพลี่ตายและทิ้งสร้อยของบิลลี่เอาไว้ยังไงตำรวจก็ต้องตามมาลากตัวบิลลี่แน่ๆได้ยินเช่นนั้นบิลลี่เนี่ยก็ชกไปทีก่อนทั้งสองนั้นจะนัวกันแต่สุดท้ายบิลลี่เนี่ยก็เป็นฝ่ายเสียเปรียบเพราะด็อกเตอร์นั้นเล่นเอาอาวุธมาขู่และจังหวะเดียวกันนั่นเองอยู่ๆก็มีฟ้าผ่าเปรี้ยงไปที่เรือขนส่งแต่ไอ้ด็อกเตอร์ก็ไม่สนรอบข้างขู่จะถามหาที่ซ่อนเงินอย่างเดียวบิลลี่เลยยอมเล่าว่าในวันนั้นเขากับไวท์ขับรถหนีตำรวจไปทั่วก่อนจะหักหลบไปที่สุสานและชนเข้ากับเสาปูนเต็มๆทำให้ไวท์นั้นก็เสียชีวิตคาที่บิลลี่ได้เห็นเช่นนั้นเขาเลยหอบเงินวิ่งหนีออกไปก่อนที่จะมีไฟลุกไหม้รถส่วนบิลลี่ที่หนีจนจนมุมเขาก็ตัดสินใจโยนเงินทั้งหมดเข้าไปที่หลุมฝังศพก่อนที่หลุมนั้นจะถูกฝังและเขาก็ยังคงจำชื่อหลุมฝังศพนี้ไม่ลืมด็อกเตอร์ที่ฟังทั้งหมดเขานั้นก็รีบถามว่าหลุมฝังศพนั้นมีชื่อว่าอะไร แต่ระหว่างที่บิลลี่กำลังจะอ้าปากบอกอยู่ๆเรือที่โดนฟ้าผ่าไฟไหม้ก็ไม่สามารถบังคับได้ก่อนที่มันจะพุ่งตรงมาหาพวกเขาทำให้ตรงนั้นก็แหกกระเจิงบิลลี่เลยรีบอุ้มเด็กๆขึ้นเรือและทิ้งด็อกเตอร์ไว้ที่นั่นก่อนที่เขาจะบังคับเรือไปยังสุสานแต่ด็อกเตอร์นั้นก็หนังเหนียวซะเหลือเกินรีบไปหาโบกรถขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแต่ชาวบ้านนั้นก็มองไปเห็นแผลพุพองที่มือที่หน้าของเขาและรู้ทันทีว่านี่คือพิษของไม้เลื้อยอาการของมันเป็นอย่างนี้เด๊ะๆต้องหาสมุนไพรมาถอนพิษเท่านั้นได้ยินเช่นนั้นด็อกเตอร์นั้นก็เพิ่งรู้ว่าตอนที่เขาน่ะฆ่าโพลี่เขานั้นโดนพิษของไม้เลื้อยเขาเต็มๆในกลางดึกคืนวันต่อมาบิลลี่ก็ได้มาถึงสุสานและรีบตรงไปที่หลุมฝังศพที่เขาน่ะซ่อนเงินเอาไว้ซึ่งเขาก็ใช้เวลางัดฝาโลงอยู่นานก่อนจะพบว่าเงินที่เขาน่ะซ่อนไว้มันยังคงอยู่ที่เดิมแต่พอเขาหยิบเงินออกมาเท่านั้นแหละไอ้ด็อกเตอร์นั้นก็ตามมาถึงที่ก่อนจะทำร้ายบิลลี่จนสาหัสโจซี่กับเว็กเซอร์ที่เห็นอย่างนั้นพวกเขาก็รีบไปซ่อนตัวก่อนที่บิลลี่จะใช้เรี่ยวแรงที่มีลุกขึ้นมางัดกับด็อกเตอร์จนมันนั้นก็สะบักสะบอมหนีไปพร้อมกับเงินก้อนนั้นส่วนทั้ง3คนในตอนนี้ก็โชคดีที่มีชาวบ้านนั้นผ่านมาและเข้าช่วยเหลือพวกเขาได้ทันจากนั้นพวกเขานั้นก็ถูกพามาที่สอนอเพื่อสอบสวนหาความจริงโจซี่ที่เป็นห่วงพ่อเธอนั้นก็นั่งเฝ้าอยู่ไม่ห่างก่อนบิลลี่จะเรียกเธอมาใกล้ๆและบอกว่าหลังจากนี้ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นขอให้โจซี่น่ะรู้ไว้ว่าเธอน่ะคือลูกสาวของเขาและเขาน่ะก็รักเธอหมดหัวใจตัดมาที่ริมแม่น้ำในตอนนี้ชาวบ้านนั้นก็ได้เห็นว่ามีเงินไหลตามแม่น้ำมาพอพายเรือเก็บเงินไปเรื่อยๆก็พบว่าด็อกเตอร์นอนหน้าเละโอดโอยอยู่ตรงนั้นชาวบ้านเลยรีบแจ้งความทันทีเช้าวันต่อมานายอำเภอที่หมู่บ้านริเวอร์แลดเขานั้นก็เดินทางมาที่นี่โจซี่ที่เห็นมือของเขาก็ตกใจนายอำเภอเลยรีบบอกว่ามันเป็นพิษจากไม้เลื้อยและเขากำลังรักษาด้วยสมุนไพรอยู่ได้ยินเช่นนั้นโจซี่นั้นก็รีบบอกว่าด็อกเตอร์โคก็มีแผลอย่างนี้เช่นกันซึ่งพูดยังไม่ทันขาดคำตำรวจก็ลากตัวด็อกเตอร์โคมาที่นี่และได้เห็นแผลพุพองทั่วร่างกายจนมันนั้นก็ชัดเจนว่าใครน่ะเป็นคนฆ่าโพลี่และก่อนที่ด็อกเตอร์จะถูกลากเข้าตารางเขานั้นก็มองไปที่หน้าของเว็กเซอร์ก่อนจะกล่าวขอโทษออกมาส่วนบิลลี่เขานั้นก็หลุดพ้นทุกข้อหาและจะกลับไปเริ่มต้นใหม่กับครอบครัวที่แม่น้ำริเวอร์แลดก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับหนังที่เราได้นำมาสปอยในวันนี้ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก IMDb ไป 6.3 ดาวและหากว่าชอบก็อย่าลืมกดกรกตกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเจอกันใหม่เรื่องต่อไป